สวัสดีครับ ผมตุ้ย AF3 นะครับแห่งบ้าน Academy Fantasia นะครับ วันนี้ก็ ยินดีมากครับ ขอสวัสดีพี่ๆ เพื่อนๆ ชาว Invitation แล้วกันนะครับ วันนี้ได้ข่าวว่าจะมาตามดูผมใช่ไหมว่าวันนี้ผมทำอะไรบ้างใช่ไหมวันนี้ก็มาพบกับงานแรกของผมเลยนะครับ ที่นี่ครับ บริษัท True Fantasia ครับ บ้านผมเองครับผมแน่นอนวันนี้ก็จะมีงานการบวงสรวงละครเวทีThe Musical เงินเงินเงินครับผมมานี่มานี่มานี่แน่นอนครับนี่ก็แต่งตัวเสร็จเรียบร้อยครับย้อนยุคหน่อยนะครับก็ถ้าเกิดว่าได้เข้าไปดูบรรยากาศข้างในก็จะเห็นเลยนะครับ ว่าข้างตอนนี้บรรดา AF ด้วยกันทั้งหมดนะครับก็จะแต่งตัวย้อนยุคกันหมดเลยนะครับ ซึ่งในละครเรื่องนี้นะครับ ผมก็ได้รับบทเป็นคุณครูสอนเปียโนครับชื่อคุณครูรังสรรค์นะครับ แสดงคู่กับน้องมิ้นนะครับ เป็นพระเอกรองนะครับ พระเอกรอง ได้รับหน้าที่ร้องเพลงหยาดเพชรในเรื่องนี้นะครับ แล้วก็แค่คืบกับน้องมิ้นนะครับ ผมก็ หนักใจเหมือนกันครับ แต่เดี๋ยวก็ต้องดูกันไปครับว่าเป็นไง วันนี้ก็เป็นวันแรกที่ได้ เริ่มต้นกับละครเวทีเรื่องนี้นะครับ ผมก็อีกแป๊บนึงครับเดี๋ยวจะลงไปข้างล่างนะครับบวงสรวงละครเรื่องนี้นะครับ สถานที่เมื่อกี้เห็นแบบๆเตรียมพร้อมเรียบร้อยแล้วครับ เข้าไปดูด้านในไหมฮะ แบบเดิมครับ ตามผมมาครับ ตามผมมา ตื้อตื้อตื้อด้านในฝั่งนู้นก็จะเป็นคนก็แต่งหน้ากันอยู่นะครับ แต่งหน้าทำผมตอนนี้ก็แต่งหน้าเกือบเสร็จหมดแล้วครับ บรรดาแม่แม่พี่ๆช่างทำผมนะครับ ตอนนี้คุณแม่กำลังกินปลาท่องโกเก็บแทบไม่ทัน <laughs> อันนี้คือคุณอรรถพลของผมเองนะครับ นี่คือพระเอกในเรื่องนี้นะครับ รับบทเป็นสวัสดีครับ วันนี้รับบทเป็นคุณอรรถพลใช่ไหมครับ
อัครพล
อัครถุยรับบทเป็นคุณอัครพลนะครับ
อัครพลครับคุณรัง
ครับผม คุณรังสรรค์ครับ เรียกให้จบครับ
ช่วยเล่นให้จบนะ
<laughs> แสดงคู่กับใครครับพี่บอย
แล้วคุณสันก็ได้
และไม่ทราบแสดงคู่กับใครครับ
คุณกิ่งแก้วครับพัชชาน้องพัชชาครับ
คุณหญิง อ๋อโอเคครับ
ครับ
นี่ดู
เปลี่ยนสลับกันไหมเปลี่ยนไหมเปลี่ยนเป็นน้องมิ้นมา
ฮะ มาเห็น ฮะเยอะเยอะนะบทเลยนะ <laughs> ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
อันนี้คือ ตัวละครอีกหนึ่งคนนะครับ ที่รับบทในเรื่องนี้นะครับ คือตัวหลักเช่นกันนะครับ ตัวเดินเรื่องนะครับพี่บอย นะครับอันนี้คือ ในกลุ่มตัวโกงครับ
ครับสวัสดีครับ
ชุดดำครับ จะมีทั้งหมดกี่คนนะครับ
ห้าครับ
5 คนนะครับนี่
ห้าคนครับ
ชื่ออะไรครับผม
เอ่อ
ขอโทษนะ สนามแอโรบิกไปทางไหน
<laughs> เดี๋ยวก่อนครับนี่นางเอกครับนี่อันนี้นางเอกครับ ที่แสดงคู่กับพี่บอยเมื่อสักครู่นี้นะครับ
นางโยมบาลนะ
ชื่ออะไรคะ
กิ่งแก้วฮะ
เฮ้ยต้องแก่นอย่างนี้เลยใช่ไหมในเรื่อง
มา
เฮ้ย แสบหูครับคุยกันไปนะครับ ครับ เดี๋ยวคุยคนนี้ต่อครับ
เออ
ในเรื่องจะต้องมีกี่คนครับผม
ครับ ในเรื่องอะครับบุรุษชุดดำนี่มีห้าคนนะเป็นแก๊งฮะ
จะเป็นแก๊งแบบว่าตัวป่วนใช่ไหมครับ
แล้วก็ เป็น โจรวางระเบิดนะครับ
ตัววางระเบิดใช่ไหมแบบประมาณว่าได้จ้างมาอะไรอย่างเรื่องเป็นไงเดี๋ยวไปดูแต่รู้ๆคือนี่แบบว่า
อ่า เป็น
ตัวจี๊ดในเรื่องเหมือนกัน
จีครับ
ใช่ครับผมเก่าครับ
เก๋าครับห่วย
และนี่ครับ ที่กำลังสวยงามอยู่นี่นะครับพี่จุ้มจิ้มเรานี่เองนะครับ รับบทเป็นอะไรครับพี่จุ้มจิ้ม
อย่าคิดว่ามาเล่น MV ว่านะคะ
<laughs> รับบทเป็นอะไรครับพี่จุ้มจิ้มครับ
แล้วมาเป็นแมวเหมียวค่ะ
แมวเหมียวครับใน เรื่องนี้ครับจะมี
เหมียว
บรรดาลูกสาวครับ
ค่ะเหมียวหมีหมูไม่ใช่หมูไม่ใช่
ชื่อ มีระวังนะครับพูดเดี๋ยวพูดผิดแล้วยุ่งนะครับ
ใช่
เหมียวหมมหม่ำหมึงอะไรสักอย่างนะครับชื่อสามคือสามชื่อสี่ชื่อด้วยกันนะครับก็จะพูดอะไรก็จะพูดพร้อมกันชื่อก็จะคล้ายกันใช่ไหม
ใช่ค่ะ เป็นจุดขายแล้วต้องไปฟังแล้วไปฟังให้ออกว่าลูกสาวแต่ละคนชื่ออะไร แต่เหมียวเนี่ยง่ายมากแต่สามคนที่เหลือไปฟังแล้วแยกให้ออกว่าชื่ออะไร
ใช่ครับและนี่ก็เป็นอีกคนหนึ่งครับที่รับบทในละครเรื่องนี้ครับเดี๋ยวเจอกันครับพี่ขอบคุณครับ
จ้าไปต่อ
เดี๋ยวไปดูด้านในครับ
Arriba y arriba.
โอ้ยมันหน่อยครับเรื่องเพลงมันครับ
Por ti seré, por ti seré.
มาลามาลามามามา เฮ้ยอะไรเนี่ย
อะไร
และนี่ก็น้องเพชรครับรับบทเป็นอะไรคะมัน
โอ๊ยไม่ได้ของหนูเป็นสไป
อ๋อเฮ้ยอันนี้ไม่มีนะพี่ห้ามนะ อันนี้สไป นะครับ
ไป
อันนี้คือ AR มาได้เลยครับนี่ครับเมื่อกี้บุรุษชุดดำอีกคนหนึ่งนะครับนี่คนที่สองครับพี่พาดนะครับผม และนี่ก็คือ เฮ้ยไปเก็บศพดิเฮ้ย รับบทเป็นสัปเหร่อครับในเรื่อง แล้วคนนี้ก็
นัตตี้ค่ะ
ขอ character เสียงในละครสักประโยคได้ไหมครับสวัสดีท่านผู้ชม
สวัสดีค่ะ
แค่นี้ครับแม่อายไม่ค่อยอายเลยน้องผม เขาจะรับบทคู่กันนะครับนี่เป็นอีกคู่หนึ่งนะครับเป็นอีกคู่รักหนึ่งในละครเวทีเรื่องนี้นะครับ ส่วนพี่พาดเป็นมือที่สามครับ
ถูกต้อง
ครับไปดูด้านในต่อครับ อันนี้ AR ระดับโลกครับ <laughs> ไม่ใช่ครับ <laughs> นี่ครับบุรุษชุดดำอีกสามคนครับรวมทั้งหมด5คนอ้าวเมื่อกี้คนนี้แล้วนี่
อ้าวเจอแล้วครับเจอแล้วนี่ครับนี่ครับ
นี่ครับบุรุษชุดดำครับนี่พี่ก้อครับแล้วก็พี่ต้าครับผม โอ้โหแน่นอนครับส่วนคนนี้กำลังคุยโทรศัพท์อยู่ครับอารามบอยรับบทเป็นอารามบอยครับผมชุดสีชุดจะเป็นอย่างเงี้ยปิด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 ไอ้ม่วงไปไหนแล้วครับไอ้ม่วง
ไอ้ม่วงเดินไปแล้วเดินหนีไปแล้ว
มันเดินออกไปแล้วครับโจครับ โจว่านแล้วก็ ตูนนะครับแล้วก็ปอนะครับก็จะรับบทเป็นอารามบอยนะครับเป็นแบบ เป็นคนที่จะได้ออกเทปในละครเรื่องนี้นะครับได้มีเพลงออกร้องตามงานต่างๆตามเนื้อเรื่องในละครนะครับ ครับและนี่ก็คือทั้งหมดเบื้องสำหรับเบื้องหลังละครเวทีนะครับเดี๋ยวยังไงลงไปดูนะครับพิธีการบวงสรวงจะเป็นยังไงเดี๋ยวลงไปดูด้านล่างครับ ครับผมและตอนนี้ก็กำลังจะเริ่มพิธีบวงสรวงละครเวที AF The Musical เงินเงินเงินแล้วนะครับผมเดี๋ยวไปชมกันนะครับว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับ
เปรียบเธอเพชรงามน้ำหนึ่ง หวานปานน้ำพึ่งเดือนห้า หยาดเพชร เกล็ดแก้วแววฟ้า ร่วงมา จากฟ้า หรือไร หยาดมาแล้วอย่าช้ำโศก ปล่อย คนทั้งโลกร้องไห้ หยาดเพชร เกล็ดแก้วแววใส นั้นอยู่ไกล เกินผูกพัน แม้ ยามเพชรหยาดจากฟ้า ร่วงลงมา ฟ้าคงไหว
ครับ คุณบอยเป็นพัชชานะคุณบอยครับในเรื่อง
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
รับบทเป็นอะไรครับ
เป็นอัครพลครับผมเป็น
อัครพล
หนุ่มนักเรียนนอกครับ ซึ่งมีจิตใจดีฮะแล้วก็sensitive แล้วก็มีความเมตตาสูงครับ
ครับ แล้วน้องพัชชาล่ะคะ
ค่ะรับบทเป็นกิ่งแก้วค่ะ เป็นเหมือนกับแกนนำในชุมชนบางรื่นสุข ซึ่ง character ก็จะตรงข้ามกับพี่บอย พี่บอยก็เป็นคน sensitive
ครับ
แต่ว่าตัวกิ่งแก้วที่พันเล่นเนี่ยเป็นคนแข็งแข็งแล้วก็มีความมั่นใจ
ครับ
รักแล้วจึงฝันใฝ่ หยาดเพชรหยาดละอองพองใส
การแสดงละครเวทีเป็นไงบ้าง
แม้อยู่ใน
ครั้งแรกครับ และที่สำคัญก็คือเป็นบทที่
ความมืดมน
พลิกไปเลยครับ จากนิสัยของผมเลยครับ ก็คือต้องนิ่ง แล้วก็เศร้า แล้วก็เจียมตัว ซึ่งทุกสิ่งทุกอย่างต้องปรับใหม่หมดเลยครับ
ปรับไปหมดเลย
ครับผม
อะไรที่แฟนเพลงน่าจะไปดูน้องตุ้ย
คงจะเป็นเสียงร้องฮะ
นี่ได้ร้องเพลงหยาดเพชรด้วย
ใช่ครับผมเป็นเพลงที่เป็นเกียรติมากครับที่ได้มาร้องเพลงนี้ครับ
นะครับ
เพราะว่าคุณอาชลินธนากรร้องไว้เยี่ยมมากครับ แล้วผมก็ได้มีโอกาสมารับหน้าที่ตรงนี้ครับ
ครับ
ก็ต้องทำให้ดีที่สุดครับก็พยายามฝึกซ้อมครับ
ครับ
เปรียบเธอเพชรงามน้ำหนึ่ง หวานปานน้ำพึ่งเดือนห้า หยาดเพชร เกล็ด แก้วแววฟ้า ร่วงมา จากฟ้า หรือไร
ครับผมหลังจากที่ได้ชมบรรยากาศการบวงสรวงละครเวที AF The Musical เงินเงินเงินเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปคุยกับบอสใหญ่ของงานนี้ครับ คือพี่หนุ่มกิติกรครับผมพี่หนุ่มสวัสดีครับโอ้โหเพิ่งเจอครับในงานครับเพิ่งเข้ามาเดี๋ยวขอถามที่มาที่ไปของละครเวทีเรื่องนี้หน่อยครับพี่หนุ่มครับ
ก็อันที่หนึ่งก็คือที่สำคัญคือว่าผมเชื่อว่า ตุ้ยเนี่ยเล่นละครเวทีได้ ก็เลยสร้างละครเวทีอันนี้ <laughs> คือผมเชื่อว่าเด็ก AF ทุกคนเนี่ยเกิดมาจากเพลงอะครับและขณะเดียวกันก็คืออยู่ในบ้านเนี่ยก็ได้เรียนใช่ไหมได้เรียน
ใช่ครับใช่
การแสดง เพราะฉะนั้นละครเวทีก็น่าจะเป็นอีกศาสตร์หนึ่งที่น้องๆน่าที่จะต้องผ่าน แล้วก็น่าจะทำได้ดีให้ความสุขกับคนฟังคนชมได้ดีก็เป็นที่มา ครับ
ในเมื่อพี่หนุ่มไว้วางใจผมผมก็จะจัดให้ครับผมสำหรับละครเวทีครั้งนี้จะเริ่มขึ้นเมื่อไหร่ครับผม
เริ่มวันที่ 31 มีนาจนถึงวันที่ 8 เมษายนนะครับ
ทั้งหมด 12 รอบเลยใช่ไหมครับพี่หนุ่ม
12 รอบครับ
รับรองครับจะได้ ลิ้มรสทุกๆอารมณ์ครับไม่ว่าอารมณ์สนุกสนานเฮฮาเศร้าแล้วรับรองครับเพลงเพราะๆครับนี่ครับเพลงหยาดเพชรครับพี่หนุ่มเป็นคนร้องไกลไว้ให้ผมเองแน่นอนครับเดี๋ยวได้ฟังแน่นอนครับผมยังไงก็ติดตามกับพวกเราได้ครับ AF The Musical เงินเงินเงินครับผมครับขอบคุณพี่หนุ่มครับ และตอนนี้นะครับผมก็มาถึงที่สุดท้ายของวันนี้แล้วนะครับ คือ งานแถลงข่าว Honda Click นะครับผมซึ่งผมเป็นพรีเซนเตอร์อยู่นะครับ ร่วมกับพี่บอยแล้วก็ตูนนะครับ ก็ตอนนี้ก็แต่งตัวเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ นี่คือชุดคอนเซปต์ครับ เป็นชุดสีขาวโทนครับ โอ้โหเป็นไงแหละแอบถ่ายตั้งแต่หัวลงสุดเท้า แต่รองเท้านี่ของผมเองนะ แต่จริงๆรองเท้าเป็นอีกคู่หนึ่งนะครับ แล้วก็ได้ไป blocking คอนเสิร์ตอะไรตั้งแต่ตอนเที่ยงแล้วนะครับ ก็จะมีมินิคอนเสิร์ตเล็กๆ น้อยๆนะครับ แล้วก็โปรโมทพรีเซนเตอร์3คนครับ เปิดเผยออกมาครับว่าใครคือพรีเซนเตอร์ครับ และตอนนี้ก็แต่งตัวเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวจะพาเข้าไปดูข้างในครับมีเพื่อนๆ AF มาเดินแบบด้วยนะครับ ซึ่งผมก็ต้องเดินแบบด้วยเช่นกันครับ เรายืนตรงนี้ นานเกินไปครับ ลองไปดูข้างหลังเลยครับ ลองดูข้างนู้นสิครับ เห็นไหมคนเต็มไปหมดเลยครับ งั้นเราเข้าไปข้างในก่อนดีกว่าครับ เดี๋ยวค่อยออกมาเจอพี่ๆเพื่อนๆครับ ว่าครับวันนี้คุณมาทำอะไรครับ
ผมก็ยังไม่แน่ใจเหมือนกันครับ แต่ว่าถ้าจะบอกว่ามาเดินแฟชั่นโชว์เนี่ยคงพอรับได้กับสิ่งพวกนี้
ชุดทุกสิ่งทุกอย่างไม่ค่อยเด่นเท่าไหร่แต่
เกิบครับ
สวยครับวันนี้
โอ้ยทุยดูว่าแต่คนอื่นดูครับ
โอ้โห วันนี้ออฟดูงงๆนะฮะ
คืออ๊อฟหนีน้ำท่วมฮะ
นี่น้ำท่วมฮะ
เขาต้องใส่รองเท้าแบบ
โอ้โห
แล้วถุงเท้าอยู่บนกางเกงซะด้วย
เป็นไงล่ะ
มันเป็นแฟชั่นที่น่ารักดี
มันเป็นแฟชั่นน่ารักครับ
แล้วเสื้อใส่ก็กลัวรถแข่งจะมาเหยียบเอา <laughs> เห็นว่าเป็นเส้นชัย
โชว์บ็อกเซอร์
อ๋อ
ปึ๊บ
อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่านะโอ้
โอ้โห เข้ากับคอนเซ็ปต์เสื้อมาก
ย
เป็นไงล่ะคลิกเพย์โปรโมทกันสุดฤทธิ์ครับวันนี้นะครับ
โปรโมทสุดฤทธิ์เอา
ครับแน่นอนจริงครับโอเคครับขอบคุณมากครับ
โชคดีฮะขอบคุณครับ
ขอบคุณครับผมครับ วันนี้ก็เหล่าบรรดาพี่ๆทีมงาน costume นะครับตอนนี้ ซูเปอร์สตาร์ของเราอีกหนึ่งท่านครับกำลังจะเปลี่ยนชุดครับผ่านไปดูพี่บอยครับ พี่บอยก็จะเป็น ครับผมสวัสดีครับ ตอนนี้พี่บอยก็จะเป็นพรีเซนเตอร์ร่วมกันอีกหนึ่งคนนะครับ มีตูนอีกคนนึงครับตอนนี้พี่บอยกำลังเปลี่ยนชุดอย่าเพิ่งไปดูเขาดีกว่าครับเขาโป๊ครับเดี๋ยวมาดูตอนเขาหล่อๆครับ แม่ช่างแต่งหน้าครับ จะ <laughs> กำลังถ่ายรูปอยู่เลยครับ สาวกรีดลืมครับกรีดลืม เป็นไงล่ะ มันหล่อไม่เกรงใจชาวบ้านครับไอตูน นะครับ เดี๋ยวขอสัมภาษณ์คุณพี่ตูนหน่อยนะครับ เอาไม่ใช่ครับ ตูนครับวันนี้เรามาทำอะไรกันครับพี่
ก็มาเปิดตัวนะครับพวกเราแล้วก็ Honda Click Play นะครับ
เป็นพรีเซนเตอร์ใช่ไหมครับ
ใช่แล้วเป็น Ambassador
อ๋อ ambassador ยังมีน้องสาวสุดสวยครับขอบคุณมากครับพี่ตูน มีน้องสาวสุดสวยอยู่ครับ คนที่ต้องขึ้นคอนเสิร์ตร้องเพลงก็จะมีแค่ผมตูนแล้วก็พี่บอยนะครับร้องคนละ2เพลงครับ แต่นอกนั้นจะเดินแบบหมดครับ Hey baby come on ก็โอ้โหหันข้างนี้นี่
สวัสดีค่ะ
กินยายังเนี่ย
ยัง
ยังใช่ไหมเลยดูไม่ค่อยเต็มเท่าไหร่วันนี้มาทำอะไรคะ
แย่แล้ว เนาะ วันนี้นะคะก็มาเป็นโมเดลลิ่ง มาเป็นเดินแบบอะค่ะ
น้องพูดไทยไม่ค่อยชัดครับเพิ่งเข้ากรุงเทพ
ค่ะ เพิ่ง
มาจากกาฬสินธุ์ฮะ
<laughs> อเมริกาลสิน
ไม่ใช่มาเดินแบบใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
โอ้สีสันจี๊ดจ๊าดสะใจมากยืนให้พี่เขาดูนะครับโอ้โห มันยังมีลีลา โอ้โหแน่นอนจริงๆครับ ก็วันนี้เดินแบบใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
วันนี้เดี๋ยวต้องสนุกแน่นอนครับผมเพราะตอนนี้อีกไม่กี่นาทีก็จะเริ่มงานแล้วครับ
ใช่ค่ะ
ขอบคุณค่ะเจอกัน
แต่ แค่นี้เหรอคะ
จะออกอีกไหมล่ะอ่ะไปกับพี่
บ๊ายบายค่ะโชคดีพี่
ครับผมและนี่ก็คือบรรยากาศทั้งหมดนะครับในเบื้องหลังของงาน แถลงข่าว Honda Click นะครับอีกไม่กี่นาทีก็จะเริ่มงานแล้วครับเดี๋ยวยังไงไปติดตามดูกันหน้าเวทีกันเลยครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ต้นครับ
Boy, I can't stand the heat. Got me lying awake. I haven't eaten all week. Got me obsessing all day. Oh, what you done to me? Can't stop, can't leave your name. Check me, I'm acting all weird. All my girls say, boy, I'm totally gone. Acting crazy, I don't know what I'm on. It's not easy trying to put on a front. Baby, I'm speechless. I don't know what you do. Boy, whenever you call, things in this I can at all. You got me twisted.
ครับเอาเป็นว่าตอนนี้นะฮะเรายกหน้าที่ให้กับคุณตุ้ยและกันนะครับยกหน้าที่ให้ตุ้ยด้วยนะครับขอเสียงปรบมือให้ตุ้ยด้วยนะครับ
ครับครับครับ
ใครไม่โยกเอวนิดๆนะ
โกรธเลยนะขอโยกเอวนิดๆนะ
น่ารักมากเลยโชว์คลิกเพลย์ด้วย ฮ่าฮ่า
เธอทำให้ฉันต้องไม่รอเธอมาทำให้ฉันต้องเฝ้ารอก็ได้แค่มองขึ้นไปที่เธอถึงบนฟ้า ก็มันแอบชอบเธอมานานเธอก็ยังไม่เห็นมองลงมาคงต้องออกแรงเข้าไปใกล้เธอมากกว่านี้ ถึงแม้เธออยู่สูงเท่าฟ้าฉันจะดึงลงมาให้สุดมือ เหมือนมันจะเอื้อมไม่ถึงไง ก็ลองลอง อกหัก เธอไม่ได้รักผมบ้าคือคนอย่างเธอมันน่าได้เป็นเจ้าของ อกหักยังได้ยังดีกว่าไม่ได้ชอบจะเป็นจะตายก็ขอไม่ถึงหัวใจเธอ อ่ะ one two three ขอดังๆด้วย
ครับผมแล้วก็เสร็จสิ้นไปแล้วครับสำหรับชีวิตการทำงานของผมใน 1 วันนะครับผมก็ตั้งแต่เช้ายันค่ำ เสร็จสิ้นไปเรียบร้อยนะครับยังไงก็ต้องขอฝากไว้ด้วยนะครับกับละครเวทีครับกำลังจะเกิดขึ้นแล้วเร็วๆนี้ครับ The Musical นะครับของ AF นะครับเรื่องเงินเงินเงินนะครับผมก็ผมได้รับบทในนี้ด้วยนะครับยังไงก็ต้องอยากฝากไว้นะครับเป็นครั้งแรกที่แสดงละครเวทีนะครับและยังไม่หมดแค่นั้นครับละครอีกแล้วครับแต่นี่เป็นละครจอแก้วครับผู้กองยอดรักครับเป็นพระเอกครับพระเอก พระเอกถ้ายังไงคอยดูด้วยครับครั้งแรกอีกเช่นกันครับอะไรก็ครั้งแรกไปหมดเลยอยากให้เพื่อนๆลองดูเป็นครั้งแรกเหมือนกันครับแล้วก็จะได้รู้ครับว่าเป็นยังไงครับมาฝากไว้ด้วยครับขอบคุณครับเอาเฮกันหน่อย รักตายอะไรอย่างเงี้ยรักตาย เนี่ยครับ ญาติพี่น้องผมเองครับ ครับผมเจอกับตุ้ยอีกแล้วนะครับสำหรับช่วงนี้นะครับแน่นอนครับมีอะไรมา เซอร์ไพรส์เห็นเลยครับใครที่ไม่เคยเห็นชุดหรือของส่วนตัวของตุ้ยนะครับได้เห็นกันแน่ครับวันนี้เดี๋ยวพาไปดูนะครับอยู่นี่แล้วครับด้านหลังนะครับ มาดู กางเกงกันก่อนเลยแล้วกันกางเกงตัวนี้ครับมีความหลังครับมีภูมิหลังมาครับตัวนี้นี่แบบว่าเป็นกางเกงทรงขาม้าครับ ดูแบบ basic basic นี่แหละแต่แบบว่าประวัตินี่โชกโชนครับขึ้นเวทีมาไม่รู้เท่าไหร่แล้วครับตัวนี้ร้องเพลงกลางคืนมาก่อนนะครับกางเกงตัวนี้แบบว่า ส่วนใหญ่ถ้าจะใส่ก็จะใส่กับรองเท้าผ้าใบครับแล้วมันก็จะคุมพอดีครับเพราะว่ากางเกงขาพอดีดูจากสภาพขากางเกงครับเยินหมดแล้วฮะ ปื๊ดนะครับส้นเส้นนี่แบบว่า ผ่านการขูดบนพื้นถนนมาไม่รู้เท่าไหร่แล้วฮะตัวนี้ก็รักมากครับแต่ช่วงหลังนี้ไม่ค่อยได้หยิบมาใส่ครับเพราะมันจะรัดเป้ามากครับแล้วเดินไปไหนแล้วมันจะนะนิดนึงครับตัวนี้เป็นหนึ่งตัวนะครับที่รักนะครับส่วนอีกตัวหนึ่งครับตัวนี้นี่เป็นตัวที่เพิ่งได้ตอนอยู่บ้าน AF เลยครับของดีเซลนะฮะ เป็นกางเกงคอนเซปต์ครับอกหักไม่ว่าครับตัวนี้เลยครับตัวนี้เลยเท่านั้นครับตัวนี้เป็นกางเกงอกหักไม่ว่าที่เอาไว้ใส่ครับก็เลยกลายเป็นอีกตัวหนึ่งที่รักไปครับด้วยสีสันแล้วก็ความซีดของมันนะครับก็จะเป็นทรงกระบอกธรรมดาธรรมดาทั่วไปนะครับขาจะเผื่อโตหน่อยครับ แอบมีติด นี่ไว้ครับผมเป็นคนรักกางเกงครับเดี๋ยว นี่เบื้องหลังการตัดขาของผมก็จะพับสอดซ่อนเข้าไปนะฮะนี่ก็เป็นตัวที่สองครับ คู่นี้นี่เพิ่งล่าสุดเลยครับ ยินดีนำเสนอ โทษครับมาจากเกาหลีครับเกาหลี ดูลายมันเสียก่อนนี่แบบ ซื้อมาจากนู่นเลยนะครับก็เป็น อีกคู่หนึ่งที่ชอบใจนะครับ เพราะว่ามันลายแปลกๆครับแล้วก็เมืองไทยไม่น่าจะมีครับก็เลยซื้อเก็บกลับมาอะไรเงี้ยแล้วก็ นี่แค่กลับมาแค่ไม่ถึงอาทิตย์นะครับใส่ได้กี่ครั้งเองประมาณ3 ครั้งก็ดำปีแล้วครับนะครับ เมื่อล่าสุดก็ไปเต้นคอนเสิร์ตมาครับคู่นี้แน่นอนจริงๆสมแล้วในเมื่อพูดถึงรองเท้าครับต้องคู่นี้เท่านั้นครับโทษครับ ไทเกอร์ โอ้โหแบบว่า มี อันนี้เป็นว่าแฟนคลับเป็นคนซื้อให้นะครับก็ เป็นอีกคู่หนึ่งที่รักเพราะมันเบาครับมันเบามากแล้วก็เวลามีคอนเสิร์ตอะไรเต้นซ้อมเต้นนี่แบบสบายสบายใจมากครับเพราะมันเบามากถึงกับเหมือนกับว่าไม่ได้ใส่รองเท้าเลยครับเป็นอีกคู่หนึ่งนะครับที่ชอบใจจริงๆอะที่บ้านมีอีกหลายคู่ครับแต่พอดีไม่ได้หยิบมาครับเยอะ แล้วนี่ครับ ของที่ใช้บ่อยๆครับ ชิ้นนี้ก็เป็นของแฟนคลับอีกเช่นกัน จะมีอยู่ไม่กี่ชิ้นนะครับที่เป็นของตัวเอง <laughs> อันนี้เป็นนาฬิกาที่แฟนคลับให้มานะครับแล้วผมก็ชอบตรงหน้าตามันนะครับรูปทรงมันสวยงามนะครับแล้วมันก็ใหญ่หน้าปัดใหญ่มันใส่แล้วก็จะรู้สึก มัน เลยกลายเป็นรักมันไปแล้วฮะก็ชอบก็คือชอบนะครับส่วนแว่นนี่ผมหยิบมาให้ดูอันหนึ่งใน 6-7 อันที่ผมได้มาจากแฟนคลับนะแฟนคลับให้เป็น10 อันเลยครับก็หยิบมาให้ชมกันนะครับถ้าเกิดวันไหนผมหยิบมาใส่แล้วแฟนคลับเห็นนะครับโอ้โหชอบใจกันใหญ่ครับกรี๊ดกราดเพราะว่าให้ซื้อให้เราแล้วเราใส่นะครับเขาคือว่าเขาก็ชอบนะครับ นี่ก็เป็นอีก2ชิ้นที่ว่องไวมากครับ แน่นอนครับชอบใจมากสำหรับนาฬิกาเรือนนี้ครับ ดูหน้าปัดซะก่อน ผมเป็นคนชอบใส่หมวกครับตั้งแต่ ออกมาจากบ้าน AF ตั้งแต่เขาอยู่ในบ้าน AF แล้วครับด้วยอากาศมันหนาวนะครับก็ชอบใส่หมวกอะไรเงี้ยหมวกก็จะเป็นหมวกไหมพรมซึ่งจริงๆหมวกใบแรกในชีวิตเลยก็คือหมวกที่ได้จากAF นะครับของบอสซินี่นะครับก็คือเขาก็จะให้มาแล้วใบนั้นนะมันจะใส่เฉพาะเวลามันมีผมอ่ะมันจะเท่แต่ไอ้พวกเนี้ยต้องใส่ตอนที่เราไม่มีผมเพราะมันจะบานๆใหญ่ๆไงมันก็จะปิดหัวพอดีคือแบบลงมาพอดีแต่ถ้าเกิดไปใส่แบบพวกรัดๆแล้วแบบไม่มีผมมันจะดูตลกเหมือนพระหนีวัดนะฮะ ก็เลยไม่หยิบใบนั้นมาครับก็เลยหยิบใบที่ใส่ช่วงนี้บ่อยๆก็แฟนคลับให้ประมาณ 30-40 ใบครับตอนเนี้ย ทั้งถักเองซื้อให้อะไรครับเยอะมากเยอะมากๆครับแล้วก็ มาเสื้อครับส่วนใหญ่ก็นี่ก็เป็นอีกหนึ่งตัวในบรรดาเสื้อยืดทั่วไปที่ผมใส่อยู่นะครับจะเป็นเรียบๆนี้ครับจะไม่เยอะแยะครับจะไม่ใส่เสื้อเชิ้ตครับ ก็จะใส่เสื้อยืดคอกลมครับแล้วก็ไป ร้องเพลง ไปทำงานถ่ายละครครับก็จะเป็นอย่างนี้ นี่ครับในตัวก็เหมือนกันครับกางเกงถ้าเกิดว่าไม่มีอะไรมากครับถ้าวันนี้ไม่ต้องไปร้องเพลงบนเวทีครับผมก็จะอย่างนี้ครับสบายๆนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าจะให้ไม่สบายหน่อยก็จะใส่กางเกงอย่างนี้ครับแล้วเสื้อข้างในตัวหนึ่งครับดีไม่ดีเสื้อกล้ามไปเลยครับไปกองถ่ายครับนี้ครับจะเป็นเสื้อกล้ามไปเลยครับแต่นี่ก็ใส่เสื้อคลุมหน่อยนะครับ แต่ตัวสุดท้ายนี่คลายแม็กมาก ตัวนี้เป็นตัวออดิชั่นของผมเลยครับที่ไปออดิชั่น Academy Fantasia Season 3ครับวันแรกที่เดิน อันนี้เป็นตัวที่ประกาศผลวันได้13คนครับตัวนี้เลยครับตัวนี้เท่านั้นถ้าเกิดได้ไปเห็นภาพเก่าๆในเน็ตนะครับก็จะเห็นเสื้อตัวนี้ผมใส่มาตอนนั้นยังหน้าอ้วนอยู่เลยแล้วผมก็ตั้งๆอยู่เลยครับตอนนั้นก็ใส่ตัวนี้แล้วก็เป็นตัวแรกที่ผมซื้อเสื้อประมาณนี้แล้วใส่ร้องเพลงเงี้ยฮะตั้งแต่สมัยกลาง ร้องเพลงกลางคืนแล้วแล้วก็ หยิบตัวเนี้ยมาใส่ไปออดิชั่นแล้วก็ได้จนถึงทุกวันนี้ครับก็เลยยังเก็บมันไว้อยู่ก็ยังหยิบมาใส่บ้างครับนัวๆกันไปก็พยายามไม่ค่อยใส่มันบ่อยกลัวมันพังครับเพราะถ้าซักบ่อยๆแล้วมัน ตัวประมาณ 400-500 เองครับ แต่ตอนนั้นแพงสำหรับผมครับเพราะว่ากว่าจะเจียดเงินมาซื้อได้ตัวหนึ่งคือแบบ แพงมากสำหรับผมนะ ไปซื้อตามตลาดนั้นเลยครับจำได้ แน่นอนจริงก็ดูจากสีผ้าก็เก่าแล้วครับ กระเป๋าใบนี้ เป็นกระเป๋าที่สะพายบ่อยที่สุดในบรรดากระเป๋าใบอื่นๆเพราะว่ามันใหญ่แล้วมันใส่ของได้เยอะอย่างเงี้ยครับก็ขอสงวนแล้วกันข้างในมีอะไรเพราะเดี๋ยวเจอ หนังโป๊ครับไม่ดีอุ้ยบ้าไม่มีก็เนี่ยแหละครับก็ส่วนใหญ่ก็ไม่มีอะไรครับเพราะมันเก็บของได้เยอะครับแล้วเวลา ได้ของกับจากแฟนคลับมานะครับ มันก็จะเก็บของได้สบายบือมากครับก็จะคล่องตัวครับอย่างนี้ครับ กับ AR คนหนึ่งครับพี่ AR ผมก็จะใช้อย่างเงี้ยครับแต่เป็นสีแดงครับ ปึ๊บมันก็จะรัดคล่องตัวครับและทั้งหมดนี้ครับก็คือของทุกสิ่งทุกอย่างที่ผมรักนะครับถ้าเกิดมีโอกาสไงจะไว้จะพาไปดูที่บ้านนะครับว่ามันมีอะไรจริงๆมันเยอะกว่านี้ครับเยอะมากจนแบบไม่สามารถขนมาให้พี่ๆดูได้ครับถ้าไงเพื่อนๆพี่ๆอยากดูไว้ติดตามคราวหน้าแล้วกันครับ ครับผมตอนนี้ผมก็มีงานต่างๆมากมายนะครับก็อยากจะให้เพื่อนๆได้ติดตามดูครับไม่ว่าจะเป็นงานละครเวทีนะครับเรื่องเงินเงินเงิน The Musical AF นะครับผมหรือไม่ก็เป็นละครทีวีครับผมผู้กองยอดรักครับผมก็อยากจะให้ติดตามชมกันดูนะครับ เป็นครั้งแรกทั้งสองอย่างเลยครับที่ได้ทำงานตรงนี้นะครับนอกเหนือจากการร้องเพลงตามงานต่างๆแล้วนะครับผมก็อยากจะฝากไว้ตรงนี้เลยนะครับให้เพื่อนๆช่วยให้กำลังใจผมด้วยแล้วกันนะครับจะได้ มีแรงสร้างสรรค์ผลงานดีๆให้เพื่อนๆพี่ๆได้ชมกันต่อไปนะครับ หลังจากที่ได้ลุยกับผมไปช่วงเช้าแล้วนะครับว่าผมไปทำอะไรมาบ้างช่วงบ่ายมันยังมีอีกครับผมถ้าอยากจะรู้ว่าผมทำอะไรติดตามครับแล้วเจอกัน